Earn by LPN เป็นคอนโดในรูปแบบ Niche Market นะครับที่ทาง LPN เนี่ยต้องการจะพัฒนาเพื่อเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยทำงาน ในย่านนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับในแง่ของการซื้อเพื่อลงทุนเนี่ยสำหรับโครงการคอนโดที่อยู่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมอมตะชลบุรีนะครับเขาจะได้ rental yield เฉลี่ยประมาณ 5-6% นะครับโดยราคาเริ่มต้นของการปล่อยเช่าเนี่ยแค่ได้ประมาณเริ่มต้นมา 3,000 กว่าถึง 9,000 บาท แต่ว่าสำหรับโครงการ Earn by LPN เนี่ยสามารถทำ rental yield ได้เฉลี่ยที่ประมาณ 7% ขึ้นไปนะครับเรทค่าเช่าของห้องแต่ละแบบของ Earn by LPN นะครับจะค่อนข้างสูงกว่าคอนโดแล้วก็ Service Apartment ทั่วไปที่อยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมอมตะนะครับโดยห้องขนาด 24 ตารางเมตรเนี่ยจะเช่าอยู่ที่ประมาณเริ่มตั้งแต่ 6,000 ถึง 6,500 บาท หรือคิดเฉลี่ยประมาณตารางเมตรละ 200 กว่าบาทนะครับแล้วก็ขนาด 31 ตารางเมตร จะอยู่ที่ 8,000 ถึง 8,500 บาท แล้วก็ขนาด 36 ตารางเมตร จะอยู่ที่ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับคิดเป็น rental yield ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8% เลยทีเดียวครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จึงทำให้โครงการ Earn by LPN เหมาะสมกับการเป็น Best High Value Investment Condo มากที่สุดครับ